นาทีนี้ต้องยกความฮอตแล้วก็ความร้อนแรงให้กับไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอต LALISA มโนบาลหรือว่าลิซ่า BLACKPINK ที่มาปลุกกระแสความปังให้กับวงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้งกับซิงเกิลล่าสุด LALISA ค่ะ ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาไม่นานนี้เองนะคะ ยอดวิวทะยานพุ่งไม่หยุดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดนใจทั้งท่อนแรปทำนองแล้วก็ท่าเต้นค่ะ เรียกได้ว่าทุกอย่างผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ รวมถึงแต่ละชุดใน MV นะคะ ก็สะท้อนตัวตนของลิซ่าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งเธอบอกว่าเธอมีส่วนร่วมในอัลบั้มนี้หลายอย่างค่ะ ว่าจะเป็นคอนเซปต์ท่าเต้น คอนเซปต์ MV และที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเพลงแล้วก็ผู้ชมมิวสิกวิดีโอทั่วโลก คือการนำเอาความเป็นไทยออกไปเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก ผ่านอัลบั้มเดี่ยว LALISA ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลของซิงเกิลอัลบั้มแรกในชีวิตของเธอ ชุดที่ลิซ่าสวมใส่ก็สุดปังจนเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ชุดผ้าไหมไทยสีทอง ออกแบบโดยห้องเสื้อชื่อดังของไทย อย่างอาซาวาโดยคุณหมูพลพัฒน์อัศวประภา ส่วนรัดเกล้ายอดค่ะ ออกแบบโดยประภากาศอังสุสิงห์สำหรับเครื่องประดับนะคะ มาจากแบรนด์ไทยชื่อดังสรานออกแบบโดยคุณสรานอยู่คงดีค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวในความเป็น Flower of Lisa โดยนำเอากลิ่นอายของวัฒนธรรมไทย โดยใช้ดอกพุดซ้อนนะคะ ที่มีความหมายถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ และความเจริญมั่นคงตามความเชื่อของไทยสร้อยสังวาลตีความมาจากดอกโป๊ยเซียน ดอกไม้ที่มีความหมายถึงโชค เรียกได้ว่าแต่ละแบรนด์ก็ออกแบบได้สอดคล้องกันอย่างลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะนอกจากเสื้อผ้าเครื่องประดับที่อลังการงานสร้างสู่สายตาชาวโลกแล้วเนี่ย ใน MV เพลงนี้ก็ยังมีความเป็นไทยสอดแทรกอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่น ฉากปราสาทหินที่สื่อถึงปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของลิซ่า ส่วนฉากนี้นะคะจะเห็นว่าลิซ่าเปิดหน้าต่างออกมาสูดอากาศ เราจะเห็นต้นกล้วย ต้นมะละกอ มะนาว ตำลึง ดอกเฟื่องฟ้า ซึ่งก็เป็นผลไม้แล้วก็เป็นพืชผักเมืองร้อนที่พบได้ในประเทศไทยเราค่ะ ส่วนฉากนี้ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นป้ายภาษาไทยเขียนว่าอาหารจานด่วนปรากฏอยู่ด้วยล่ะค่ะ บอกแล้วว่าปังสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับ MV เพลงนี้นะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะแล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของซอกแซกได้เรื่องกันนะคะ